สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับช่องกระแตน้อย
สวัสดีครับ
Channel กระแตน้อยกับมากับเบากำคือเก่าค่ะ
แพ็คคู่ครับวันนี้ครับ
มื้อนี้พามากินย่างหมึกกระดองค่ะ ย่างหมึกกระดองเหลืองๆกับน้ำจิ้มสองถ้วยคือเก่าแบบบ่เผ็ดกับแบบเผ็ดอ่ะผักก็มีผักสลัดกับผักกาดกรอบ
แบบเผ็ด
จากสวนยายคือเก่าค่ะ
ท่านี้ผักโหระพานะครับกับผักกาดขอบครับ ครับตัวนี้ขาดไม่ได้ครับตัวนี้ของแท้ครับนี่มะระครับ
มาละเก็บจากสวน
อ่ะ มาครับมาแซ่บๆนำกันครับฮะนี่
อ่าลืมุอีกอย่างหนึ่งถั่วลันเตาก็มีเด้อค่ะ
ล ยเลยนะครับ <laughs> โอ้ตัวลันเตา
อ่า มาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ โอ้ยมื้อนี้ลมก็แรงอีก ลมแรง มึงเอาหัว อืม
ลมมาเป็นบางบาทครับ มันนี้ลมแห้งนะครับ เถื่อแห้งเถื่อคอยครับ
เอามาถั่วลันเตา อืม เข้ากันดีอยู่แต่ละกับอันนี้ ถั่วลันเตาหน่อยอ้วนๆ กระแตน้อยก็กินบ่ค่อยหลายเด้อค่ะ มากินเป็นหมู่เพิ่น
หนำมันจะเป็นนิ่มๆนะครับออกเป็น เป็นได้แหละ เป็นนัวๆครับ นัวน้ำจิ้มครับ
นัวนะนัวน้ำจิ้มหรือนัวปลาหมึก
<laughs> ออกเป็นชิ้นนัวๆจักหน่อยครับ ลองลอง
อืม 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 เอาแบบบ่ได้ตัด จับเป็นตัวโลด
ตัวนี้ออกคมจักหน่อยครับตัวนี้
มา ลองกินกับหมักมะระเบิ่งก่อน
แซ่บแล้ว
เก็บมาจากสวนใหม่ๆอ่อนๆ อืม ขมอยู่มันขมบ่แห้งเท่า เนื้อแก่ อืม เอาแบบบ่ได้ตัดมา <laughs>
สู้สดบ่ได้ครับ
อืม เอา ผู้มักสดสดโลด อืม
เป็นจั่งใด
หือ
จั่งใด
แซ่บอยู่
อืมฮ้อน
ถ้าสิว่าบ่าวกำกินเบิดก่อนบ่แม่นเด้อค่ะ กระแตน้อย บ่เน้นปานใด แต่ว่ามานั่งเป็นหมู่เพิ่น อืม ใส่ ใส่กลาง ปานกลาง บ่หมดโตบ่ได้ อืม
มื้อนี้ก็พาลงทะเลแล้วครับมื้อนี้
ไปกับผักกรอบๆ
ผมบ่กล้ามุมหมดตัวดอกไปจีกเอาดอก
บ่ <laughs> บ่แม่นสิมุมเบิดโต มุมเบิดโตก็คือสิบ่ล้มดอก มันตัวใหญ่อยู่พี่น้อง อืม มันคือจะแก่แล้วเนาะ
ออกเป็นมันจักหน่อยแกง
อืม อืม ขออนุญาตยับก่อนจักหน่อย
ถ้าได้สดแล้วมันสิรองคอเด้อครับ มันสินัวกว่ากันนะครับ
น้ำจิ้มต้องเอาแบบสด <laughs> หือ ลมอยู่ยังมาอยู่บ่นี่ คอปเตอร์
ลมก็แห้งขนาดครับพุ่นน่ะอุ้ยมาเป็นบางบาทครับ
ช่วงนี้อากาศลมจะแห้ง ยำปุดๆดี อืม
ขอบคุณนะครับลมอู้ มันก็อยู่ใต้ร่มม่วงครับ มันก็สิดังจักหน่อยอยู่ครับ อืม
จ้ะ เสียงก็อาจจะรบกวนแหน่จักหน่อยอยู่เด้อค่ะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ช่วงนี้มันลมแรง อืม โต หาตัวใหญ่กว่านี้มันสิหยาบเนาะ แต่นี่พอดีกิน
พอดีกินนะครับ พอดีเลยครับ
อืม
โอ้ว่าสิมุมเบิด
ผักกาดกรอบ
ไหวบ่ครับ
ผักกะห่อได้ส่ำหนึ่ง
ลองหมุนดูครับ
กินก่อนบ่ต้องห่อดอก
คำปูดูครับ
เอาโลด อืม โอ้โอ้ ดีดซะหน่อย จะสีกแนวใดคือสีกได้
เดี๋ยวผมจะสิให้
ว่าสิจับเป็นตัว เอาแบบ พอดีลมปาก
<laughs>
เสร็จเสร็จ อืม
คำปม
ยำแบบ ปึกๆเลย
อืม อืมตัว
ตอนกินนี่ว่ามันแซ่บขนาด <laughs> แต่หลังกินแล้วยังบ่ทันจัก
โอ้ย โอ้ อีกใหญ่นะตัวนี้ <laughs> ตัวนี้อยากเหนียวอยู่ เนาะผม ยังมาเนาะ
มารบกวนสมาธิ <laughs> อืม ง่ายจะแก่ พี่น้องเพิ่นว่าอยากให้อั่นลูกชายมานั่งกินนำ ลูกชายว่า บ่กล้าอายว่าซั้น <laughs>
อืม
อืม อืม ลมอยู่แต่ว่ามันได้กลิ่นมันก็มาแล้ว
ลมก็แห้งอยู่
คอปเตอร์ โอ้ มุมเลยบ่
อืมอืม
อืม เอาหน่อยก่อน
บ่ดีคำ <laughs>
<laughs> มันบ่พอดีคำติมันกลายคำพู้น พู้นน่ะ พี่น้อง เบิดหนวดมันสิมุมได้บ่
ผู้ดีคำอ่าน่าผู้ดีคำ <laughs> นึกว่าสิมุม <laughs> รุ่นอยู่ครับว่าสิมุมบ่มุม ก็เรารุ่นเจ้าอยู่
มันหนวดใหญ่ เดี๋ยวมันสิยำยาก ออกสิเค็มๆจักหน่อย น้ำจิ้มหวานอยู่เด้อ เปรี้ยวหวาน
บ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งครับงวดหน้าพุ่นละครับ
อืม ลองอีกดูหม้องมะระ หน่วยอ่อน
อืมแซ่บ ลองดู โอ้ย โอ้ยจั่งใดน้อนี่เนาะ
สิมุมได้บ่ <laughs> อืม
มันต้องสดตัวนี้นำครับ
อืม อืม ขอเอาตัวนี้นะ
เอามา
เจ้าสีไว้แล้ว <laughs> น้ำจิ้มใส่ ใส่ซอสบักเขือ ตัวของกระแตน้อยสิใส่ซอสบักเขือ จะบ่เผ็ดแรง
มันจะออกเปรี้ยวๆเผ็ดจักหน่อยครับ มันมีอยู่สามรส <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดครับ
มันมันทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวทั้งหวานบ่
อืม อืมอืมหวานครับมันหลง
<laughs> อืม
อืมมาครับผม
นั่น ส้มตำมาอีกแล้ว
อืม จวดขนาดเนาะ ฝีมือน้องกระแตนี่
หือ
โอ้หยังเนาะ
ลมแรงพี่น้อง
โอ้ยทุลักทุเลขนาดได้จี <laughs> โทษขออภัยครับถ้าบ่สุภาพก็ได้ครับ อืม
อืม
หล่มมาอีกแล้ว อืม
เอาโหระพามาดูด้วย
อืมบ่เว้ย
ลองโหระพาค่ะ
เป็นไดหัวละพา
แซ่บอยู่ เอาอีกบ่หนึ่ง สลัด
พอแล้ว
เอา
ไปพอเลย เอาไปจ้ะ
อืม คือบ่
อืม
อืม มึง คอปเตอร์ก็หลาย มากวน
อืมขอเอา
กำลังลมแรง
คืนเจ้าห้าม
อะ
เจ้าดินบ่ เอาตัวละ
เออ เอานี่ก็ได้อะ
อืม เตือนได้มันเสีย
บ่แม่นเพิ่นว่าย้านมันหยำยากบ่ <laughs>
แซ่บได้ตัวนั้น
อืม สิให้หมู่เบิดคำบ่
อืม
อืม
เออ
อืม
อืมเนื้อแก่
อืม
เอาเป็นมันๆนะครับ ครับเรียกว่าลั่นเตาบ่ เอาเป็นมันๆครับ
ถั่วลันเตา
อันนี้ก็สู้สดบ่ได้ครับ
ปลาหมึก ออกสีเข้มๆจักหน่อย
เสียมเจ้า
อะ ซิมเบิ่งเข้ากันพอดีน่ะ
ร้อนน้ำจิ้มด้วยครับ
<laughs> ขออนุญาตกระแตน้อยกินน้ำก่อนค่ะ
สดเบิ่งก่อนครับ ที่ลองคอดีครับ
<laughs> น้ำจิ้มบ่ลองคอ <laughs>
อืม
เสร็จ
อืม
เรียบร้อย <laughs> แซ่บคักบ่
อืม อืม แน่นอนครับนะครับ น้ำจิ้มฝีมือน้องกระแตครับ
มื้อนี้กระแตน้อยก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกระแตน้อยนะคะ
แล้วก็คำแนะนำเบากำนะครับเนาะเบากำก็คอยปรับปรุงนะครับแนวใดบ่ดีเบากำก็ขอโทษขออภัยนะครับเนาะเบากำขอทยอยปรับปรุงเอาครับมื้อนี้ก็ มากินย่างปลาหมึกกับน้ำจิ้มครับมื้อนี้แซ่บครับมื้อนี้ฝีมือน้องกระแตครับ
ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กระแตน้อยแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้กระแตน้อยกับบ่าวกำก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ก็ ก็ สวัสดีครับ